สวัสดีครับวันนี้ก็มาชื่อคลิปนะครับ ก็จะมาสอนมือใหม่หรือคนที่ไม่เคยทราบเนี่ยว่าตัวละครแต่ละตัวนะครับ มันดูง่ายๆยังไงว่าตัวไหนหายากหาง่าย หรือสามารถปั้นยากปั้นง่ายยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ ย้ำว่าสำหรับมือใหม่กับคนที่ไม่ทราบจริงๆนะฮะถ้าใครทราบว่าก็สามารถดูเพื่อความบันเทิงได้นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันดูยังไงนะฮะ จะอธิบายคร่าวๆเลยนะครับ คือตัวละครที่มันหาได้ง่ายๆ อย่างเช่นตัวพวกนี้ที่มันเปิดหาได้ง่ายๆนะครับ อ่าไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้อ่า มันจะเริ่มต้นสองดาวสามดาวพวกนี้ฮะตัวพวกนี้ฮะผมจะอธิบายสั้นๆก็คือมันเป็นตัวที่เหมาะสำหรับทำ support ไม่เหมาะเอาไปใช้งานนะฮะซึ่ง detail ไม่ขออธิบายเยอะกว่านี้เอาง่ายๆก็คือมันเป็นตัวที่กากมากๆนะครับโอเคเข้าใจประมาณนี้นะครับ ตัวประเภทแรกครับก็คือตัวธรรมดาที่สามารถหาเศษจากแต้ม battle ได้นะฮะเราดูยังไงว่ามันตัวธรรมดานะครับ วิธีดูนะครับ เดี๋ยวนี้มันดูง่ายถ้าเป็นเมื่อก่อนฮะต้องกดเข้ามาตรงนี้นะครับเนาะแล้วมาดูตรงหน้านี้ถ้าตรงเนี้ยก็คือจะเป็นตัวธรรมดานะครับ ที่สามารถปั้นง่ายที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าตัวพวกเนี้ยถ้ามีตู้ที่ต้องใช้เพชรเปิดเข้ามาจริงๆนะผมไม่แนะนำให้เปิดซึ่งตัวพวกเนี้ยมันจะติดตู้แทบจะทุกตู้ในตู้ถัดไปอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งถ้าไม่อวยหรือไม่ได้ชอบตัวละครนั้นจริงๆนะผมไม่แนะนำให้เปิดข้ามได้ก็คือข้ามนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันดูง่ายขึ้นซึ่งถ้าเรามาดูอย่างเงี้ย เห็นไหมมันเยอะบางทีมันจำไม่ได้มันจำไม่หมดนะครับ วิธีง่ายๆนะครับก็คือกดเข้าไปตรงรูปตัวละครที่เราต้องการจะรู้นะฮะถัดมานะครับกดที่สถานที่รับนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยที่แรกแต้ม battle ก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวธรรมดาแบบธรรมดามากๆนะฮะซึ่งตามที่แจ้งไปก็คือไม่ควรที่จะเปิดนะครับ เพราะว่าตัวพวกนี้ฮะมันหาง่ายนะครับ ประเด็นคือมันหาง่ายแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะ บางตัวก็เก่งจริงๆนะครับ แต่ซึ่งปัจจุบันตัวไหนเก่งบ้างผมอาจจะยังไม่ทราบ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นนานก็ตามที่แจ้งไปนะครับ แต่ก็มาแนะนำมือใหม่เลยก็คือตัวพวกนี้ฮะถ้าไม่แน่ใจเนี่ยมาดูตรงนี้ก่อน ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยก็คือเป็นตัวตำนานนะครับ ซึ่งตัวตำนานคืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายในฉากถัดไปนะครับ โอเค ถัดมาจะเป็นตัวเก่งกว่าธรรมดาตัวเมื่อกี้ ซึ่งจะปั้นยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เพราะว่าตัวพวกนี้ครับ ถ้าจะหาเศษนะครับ เราต้องเติมนะฮะย้ำว่าต้องเติมนะครับ เป็นรายเดือนนะฮะพวกนี้เห็นไหม ถ้าเราไม่ซื้อรัฐพิเศษนะครับ จะไม่สามารถหาเศษจากในร้านค้าพวกนี้ได้นะฮะนี่ดูนะครับซื้อรัฐ เก้าสิบเก้า บาท สามสิบ วันนะครับ ซึ่งถ้า มีตัวตำนานที่ต้องการจะปั้นจริงๆ ผมก็แนะนำให้เติมนะครับ เพราะมันจะย่นเวลาที่เราจะปั้นได้อย่างมากโคตรๆนะฮะ เพราะว่าถ้าเอามาวิ่งอย่างเดียวอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ มันตกวันไม่กี่เศษนะฮะ อย่างเงี้ย เอามาวิ่งอย่างเงี้ยฮะ ก็คือมันช้ามากๆ ซึ่งถ้าจะใช้เศษทองเนี่ย บอกตรงๆนะว่ามันก็หาค่อนข้างยาก ก็มันก็ต้องดองจริงๆนะครับ จบซีซั่นหรือว่ามีอีเวนต์มา มีตู้มาถึงจะหาได้นะฮะ ซึ่งมันช้านะครับ ถ้าสนใจที่จะปั้นตัวตำนานที่เราชอบจริงๆ ผมก็แนะนำให้เติมไปเถอะ เก้าสิบเก้า บาท สามสิบ วันตกวันไม่กี่บาทนะฮะ วันสามบาทนะฮะ ถือว่าคุ้มค่าในการปั้นนะฮะ ซึ่งตัวพวกนี้ฮะ มันจะมีตัวเก่งค่อนข้างเยอะ เยอะกว่าตัวธรรมดาที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับ แต่บางตัวก็ไม่เก่ง อย่างเช่นตัวเก่าๆ ที่เก่ามากๆนะฮะ เพราะว่ามันนานๆเขาก็ไม่ได้อัพแพทเพิ่มความสามารถให้มันเก่งขึ้นนะฮะ ก็แนะนำว่าตัวตำนานพวกนี้ฮะ ถ้าจะเปิดหาเนี่ยก็รอตู้ที่เป็นตัวที่เราชอบเหมือนกันดีกว่านะครับ ระดับ อี เอ็กซ์ หรือว่าตัว Extreme นะครับ ซึ่งตัวพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่นะแทบจะทุกตัวจะโกงกว่าตัวตำนานและก็ตัวธรรมดาค่อนข้างมาก skill จะเก่งกว่า จะดีกว่า จะมีเยอะกว่านะครับ อันนี้พูดตรงๆนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นความจริงที่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่าตัวพวกนี้ฮะมันค่อนข้างเก่งโคตรๆนะครับ ถ้ามือใหม่นะฮะ อย่างน้อยต้องหาติด ไอ ดี ให้ได้อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ตัวนะฮะ ไม่งั้นไปไต่แรงนะฮะ สู้คนอื่นยากมากๆนะครับ วิธีดูดูยังไงนะครับ เหมือนเดิมครับ กดตรงนี้สถานที่รับ มันจะไม่สามารถเติมเป็นรายเดือนเพื่อหาเศษได้นะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ได้แค่ใช้เศษหรือว่าฝึกฝึกพิเศษอย่างเดียวนะครับ ดูอีกอย่างก็คือนี่ที่ผมเคยสอนไปในคลิปก่อนก็คือ บูสต์พลังโจมตีตรงนี้ มันจะต้องเป็นสีรุ้งแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจสมมุติผมยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นเพิ่งสมัครเลยเนาะ แล้วไม่มีตัวละครให้ดูอย่างเงี้ย สมมุติอ่ามาดูที่ไม่ได้ปลดล็อกอย่างเงี้ย จะมั่นใจได้ยังไงว่าตัวไหนเป็นตัวที่เป็น อี เอ็กซ์ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ วิธีดูก็กดเข้าไปนะฮะ ง่ายๆนะครับ ดูบูทรุ้งจบนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวละครนะครับ มันจะไม่มีให้กดสถานที่รับเห็นไหมเนี่ยมันจะมีแค่เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับ มันจะดูไม่ได้ว่าหายังไงจากไหนนะฮะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็เนี่ยไม่มั่นใจอย่างเช่นตัวเนี้ยโอ้โหเหมือนจะเป็นตัว อี เอ็กซ์ นะฮะ แต่พอกดเข้าไปดูปุ๊บ ดู skill ปั๊บ อ่า boost เป็น boost แบบธรรมดาก็คือเป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ อี เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะฮะ ตัวที่เป็น อี เอ็กซ์ ทุกตัวผมย้ำเลยทุกตัว boost จะเป็นสีรุ้งนะครับ ซึ่งจากที่ดูในภาพเนี่ยจะตั้งแต่เซเฟอร์ไล่ขึ้นไปเลยเนี่ยขึ้นมาปุ๊บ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 ทุกตัวเป็น อี เอ็กซ์ นะฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกตัวนี่ ครับ อ่า เห็นไหมเป็นบูทรุ้งนะฮะ ซึ่งตัว อี เอ็กซ์ จะเป็นตัวสายที่ปั้นยากที่สุด เพราะว่าอย่างที่แจ้งไปก็คือมันเติมไม่ได้ มันต้องเอาวิ่งอย่างเดียว ก็ใช้เศษทองเนี่ยแลกนะครับ ซึ่ง อี เอ็กซ์ แต่ละตัวนะครับ ความเก่งมันก็จะไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่สายสายหมัดสายวิ่งสายป้องกันนะฮะ แต่ละตัวก็มีหน้าที่ของมันนะฮะ ซึ่งพวกนี้ผมก็เคยทำคลิปสอนไปละ ลองย้อนไปดูได้นะครับ หรือไม่แน่ใจว่าอาจจะลองทำคลิปมาอีกทีดีไหม เพราะว่าตอนเนี้ยขอไต่ให้มันไปแรงสูงๆ จะได้รู้ skill ตัวละครแต่ละตัวว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมาดูในระบบ rank เนี่ย โอ้โห มันก็เนี่ย เพิ่งมาเห็นเลยนะฮะว่ามันมีแบบเป็นเป็นแพลตินัมเป็นโกด้วยแบบมันก็คือแบบเออเจ๋งดีนะครับ เข้าตรงไหนนะ อ่า ตรงเนี้ย เนี่ยเมื่อก่อน สองสามพันแต้มมันไม่มีนะ เดี๋ยวนี้มันมีผมก็เออโอเคนะ มันควรจะมีตั้งนานแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นนานเลยผมก็เพิ่งมาเห็นนะฮะ โอเคสำหรับวิธีดูตัวละครก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดไม่อยากเสียเพชรแบบฟรีๆ ไม่อยากไปเปิดตัวที่มันหาง่ายๆ ในอนาคตเนี่ยก็แนะนำว่าดูคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้นะครับ โอเค วันนี้ก็บ๊ายบายกันไปก่อนนะครับ